อ๋อ อันนี้เป๋นเบอร์ 60
ก็ตามสากลทั่วไป
ครับ
ก๋านตัดสินก็คือมีพุ่มกว้าง ดอกแน่น ดอกใส ควันน้อย ควันห้ามดำ
พุ่มกว้างนะครับ บ่กว้าง
ความกว้างของพุ่ม กว้าง
ครับ
สูงตวย ดอกแน่นตวย ดอกใสตวย
แน่นตวย ดอกใส ดอกแน่นนี่คือ
คือถี่อะ ถี่อะ
ถี่ๆ เนาะ
เพราะดอกบ่ห่างไง
อ๋อ ครับ
ดอกบ่ห่าง
แล้วดอกใสล่ะครับ
ดอกใสคือมันจะออกใสไง มันออกจุดปุ๊บมันจะใส บางบอกก็จะแดงๆ ดำๆ เนี่ย
อ๋อ ต้องสีใสๆ สดใส
จะออกมาใส
ครับ
อยู่ที่ก๋านลงมาด
ครับ
ถ้าลงมาดจับจังหวะลงดีมันดอกมันจะใส ถ้าลงบ่ดีมันลงบ่จับจังหวะมันจะแดง
ครับ
ดอกจะแดงออกสีส้ม
ครับ วันนี้แต่ละบอกได้กี่คะแนนนะครับ
คะแนนเต็ม 100
คะแนนเต็ม 100 ถ้าบอกได้งามก็ได้สูงสุดตี้เต๊อะเนาะ
แม่น
ถ้าดอกบอกไฟตี้มีข้อด้อยก็ลดไปต๋ามนั้นนี่เต๊อะเนาะ
แม่น ถูกต้อง
กำว่าโลดโผนนี่มันคือจาใดครับ
คือเวลาเฮาจุดไปนี่มันออกมาปื๊ดกำเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าสวยงามมันใจ๊ขี้ขางเนาะ อันนี้มันใจ๊ขี้เหล็กคือโลดโผน
ครับ อ๋อ กำว่าโลดโผนนี่นะ
ใจ๊ขี้เหล็ก
ใจ๊ขี้เหล็ก
ถ้าสวยงามนี่ใจ๊ขี้ขาง
อ๋อ ขี้ขางมันจะออกมาแตกต่างกั๋นเลยเนาะครับ
แตกต่าง ขี้ขาง เขายังบอกไฟขี้เบ้าจุดๆ ยี่เป็งหันนะ
ครับ
ดอกมิบๆ มอบๆ นั่นน่ะ
อ๋อ
ขี้ขาง
เอ๊ะ แล้วบอกไฟบ้านเฮานี่จะต่างกับตังน่านนี่ก่อ
ตังน่านนี่เป๋นลูกผสม
ลูกผสม
ขี้ขางผสมกับขี้เหล็ก
อ๋อ
ใจ๊บอกไม้
ครับ
เอาเมิน
ครับ <laughs> เอาเมินว่านะครับ
แต่บ้านเฮานี่เอานิ่ง ความนิ่ง
ครับ
ขึ้นเรียบลงเรียบ
อ๋อ
ตางปู๊นนี่เอาเมิน
ครับ
บอกใหญ่ๆ อีกอะ
บอกใหญ่ๆ นะครับ
ดิ้นบ่ว่านะครับ
ครับ
<laughs> แล้วแต่เปิ้น แต่ละของจังหวัดเปิ้นจัดขึ้นเนาะ
ครับ
ประเพณีเปิ้นมีอย่างอั้นเนี่ย อ๋อ ตางเฮา ตางภาคเหนือเฮา ละปูนเจียงใหม่กับเจียงฮายก็เอาอย่างอี้แบบโลดโผน เป๋นสเปรย์โลดโผน
ละปูนเจียงใหม่จะเป๋นจะอี้ สเปรย์โลดโผนนี่เนาะครับ ตี้จริงบ้านเฮาสเปรย์ละปูนเจียงใหม่ก็มีบอกไฟไหม้เหมือนกั๋นเนาะ
มี มี แล้วแต่สถานที่ใผจะจัด
อ๋อ
จะเอาสเปรย์ จะเอาไม้กา ไม้มีตั้งแต่ 30 35 40 50 60 แข่งอะ สเปรย์ก็มี 40 24 เซน 26 เซน 28 เซน 30 เซน บ่เกินนะ
ครับ
ถ้าสนามนี่เปิ้นว่าห้ามเกิน 28 เซน กระป๋องห้ามเกิน 28 เซน แต่ต่ำกว่านั้นได้
แต่ต่ำกว่านั้นได้ อ๋อ
ได้ แต่ถ้าเกิน 28 เซนบ่หื้อแข่งละ
ครับ อันสแตงสเปรย์ตี้อุปกรณ์ตี้ใจ๊นี่ ใจ๊อะหยังมาก็ได้
สเปรย์ สเปรย์หยังก็ได้
ครับ
ความยาวบ่เกิน 28 เซน
ห้ามเกิน
แล้วก็มาตรฐานของกระป๋องสเปรย์นี่ก็จะความกว้างก็คือบ่เกิน 26 อะ
ครับ
มันต้องมีมาตรฐานของมันเนาะ
มาตรฐานของเปิ้นอยู่เนาะ
อาจจะมีกว้างน้อยๆ เป๋น 6.5 ก็มี
ครับ
เป๋นสเปรย์อย่างอื่นน่ะ เป๋นสเปรย์น้ำมันอย่างใดอะ มันก็ใจ๊ได้ บ่มีปัญหา
ครับ
กติกาเปิ้นบ่เกิน ความยาวบ่เกิน
ครับ ผมก็ว่า 28 เซน เอ๊ะ สงสัย บ่เกินนี่แสดงว่ามีมาตรฐานพอสมควรนะครับ
คือความได้เปรียบเสียเปรียบ
ครับ
ถ้าเอา 30 มา ก๋านจุดไฟมันก็จะยืดไปหน้อยไง
อ๋อ
เปิ้นเลย กติกาก็บอกว่าห้ามเกิน ไม่เกิน ความยาวไม่เกิน 28 เซน
ครับ
แต่ต้องเอาบอกไฟมาตรวจสภาพหมดก่อน
ครับ
ถ้าหื้อเกินนั้นไปก็บ่ได้
อ๋อ มีวัด โอเค เรียบร้อย
แต่มันผ่อด้วยสายตาแน่ๆ 28 เซนนั่นน่ะ เป๊ะเลยเนี่ย
28 เซนเป๊ะเลยครับ
ผ่อจะฮู้ด้วยสายตาเลย
อ๋อ ครับ
30 เซนก็จะฮู้ 24 26 ก็จะฮู้
ท่านพระครูฮู้ปุ๊บเลยเนาะ อ๋อ แล้วตังในนี่ห้ามหยัง ห้าม
ห้ามฮอง ฮองเหล็ก ฮองฟอยล์
ครับ
ฟอยล์ตี้เขาเอาไปปะสังกะสีตี้มันฮั่วกับถังเปลวฮั่วนั่นน่ะ ห้ามเอาฮอง
อ๋อ
ห้ามคาด ห้ามฮอง
ครับ
ห้ามปอกก้น ก็คือห้ามเอาอุปกรณ์อย่างอื่นมาปอกก้นแล้วเท
ครับ
หื้อมันยาวเหลือ หื้อมันใหญ่บ่ได้ ต้องก้นเปียงเนี่ย มาตรฐาน
อันนี้คือสเปรย์อย่างเดียวกัน
ไม่ ความยาวบ่เกิน 40 50 60 แต่ใหญ่บ่เกี่ยง
อ๋อ
ยาวลง 13 14 15 ลง 8 ลง 9 เซนนะนะ
ครับ
มาได้หมด แต่ความยาวห้ามเกิน
ห้ามเกิน
กติกาแต่ละงานเปิ้นจะออกมาหื้อเลย
ครับ
เป๋นระเบียบมาเลย มันเป๋นภูมิปัญญาล้านนาเฮา
ครับ
สืบทอดกั๋นมา
ครับ ส่วนมากเนี่ยบอกไฟนี่จะมาจากวัดเมื่อก่อนเลยมันก็
แม่น ถูกต้อง แต่ก่อนจากวัดหมดเลย
ครับ
แล้วก็พระเณร
เมื่อก่อนก็คือตุ๊เจ้าเนาะครับ
ตุ๊เจ้าน้อยหนานตี้สึกไป
อ๋อ
ตี้อยู่วัดแล้วสึกไป ปิ๊กมาจ้วยกั๋นนะ เป๋นลูกศิษย์ลูกหากั๋น
ครับ
สืบทอดกั๋นมากั๋น
อ๋อ อันนี้จาวหมู่จาวจุมบางคนสงสัย เอ๊ะ ตุ๊เจ้าเปิ้นหยังมาเล่นบอกไฟอี้เนาะ ก็เพราะว่ามันสืบฮีตสืบ
ก็ฮ้องว่าภูมิปัญญา
ครับ
มาจากวัด ตางบ้านนี่จะบ่มีใผฮู้เรื่องสมัยแต่ก่อนนะ
ครับ
มาจากวัด แล้วก็เริ่มสืบทอดกั๋นมา
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหากั๋นมา
ครับ
นี่ตอกบอกไฟ
เอาไว้ตอก
จะมีไม้ตอกบอกไฟแล้วมีค้อน เพราะว่าไม้นี่จะเป๋นไม้เนื้อแข็ง
ครับ
เช่นไม้ดู่
ครับ
ไม้เกล็ด
ครับ
ถ้าเป๋นไม้เนื้ออ่อนเนื้ออย่างนี้ มันเวลาเฮาตอกมันจะขี้เหล็กจะเข้าไปสำในไม้ในอย่างนั้นมันบ่ดี
อ๋อ
แล้วก็มันจะบ่แหลวตวย
ครับ
แต่ถ้าไม้แข็งๆ นี่มันจะแหลวโอ๊ตตวย
อ๋อ
ถ้าไม้เนื้ออ่อนนี่มันบ่ดี มันเบา
บ่ดี
น้ำหนักมันจะเบา
ครับ
ต้อง ถ้าไม้เฮาไปก๋ำพอมันหนักๆ มันใจ๊ได้เลย
ครับ ไม้ตี้ดีตี้สุดก็คือไม้
ไม้เกล็ด
ไม้เกล็ด
ไม้เกล็ดนี่ โอ้ สุดยอด
สุดยอด บ้านเฮามีอยู่เนาะครับ
หายากมาก
หายาก
หายาก
โอ้โห โอ้ เป๋นต้นไม้เกล็ดอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ไม้เกล็ดดำ เกล็ดแดง
ครับ
เกล็ดดำนี่หายาก เกล็ดเขาควายหายาก แต่ไม้แก่ง ถ้าเจาะ เจาะยาก <coughs> 10 กว่าปี๋ตี้ผ่านมา บ่ได้ใจ๊มอเตอร์ บ่ใจ๊อันเราเตอร์เนาะ
ครับ
ใจ๊สิ่วอะ วันนึ่งได้สองอัน
วันนึ่งนี่นะ
ทำเองนี่นะ เจาะ
ครับ
ต้องเจาะเอง หยังเองหมดนะ แล้วเดี๋ยวนี้เฮามันมีเราเตอร์ มีเลื่อยวงเดือนเนาะ
ครับ
พอดีญาติโยมเอาไม้มาถวาย เฮาก็มาสามารถเอาเลื่อยวงเดือนเข้าตัด แล้วก็ทำเจาะ ทำอย่างเรียบร้อย วันนึ่งก็ได้หลายอยู่
หลายอยู่นะครับ อันนี้เป๋นเปิ้นฮ้องภูมิปัญญาบ้าน
ใช่ ใช่
แท้ๆ เลยเนาะ
อันนี้เริ่มมาประมาณสัก 10 กว่าปี๋
ครับ
เป๋นคนแรกตี้ทำ
โอ้ ท่านพระครู
ทำไม้ตอกอ่องขะล่องนี่นะสมัยแต่ก่อนก็เกย
ครับ
เมื่อปี๋ 28 ก็เกยเล่นไม้แบบเปิมๆ น่ะ
ครับ
มันก็ไม้ เปิ้นฮ้องไม้ระแนง ไม้กั้นฝ้าตี้มุงหลังคาน่ะ เอามากำมาตอกมาหยังนี่นะ แล้วก็พัฒนากั๋นไปเรื่อยๆ กะ บ่าเดี่ยวมันใจ๊เครื่องตอกละ ต้องใจ๊ไม้ละ ไม้ตี้อย่างตี้ว่าน่ะ ตี้เอาลงน่ะ
ทันสมัย
ใจ๊เราเตอร์ ใช่ แป๋งทำ
แล้วตี้ผมสงสัยขนาดผมหันปุ๊บนี่นะ ผมอยากจะถามท่านพระครูขนาดคือ เป๋นว่าไม้ตี้ตอกเฝ้านี่นะ บอกไฟดอกนี่นะ จะใดของสูตรของท่านพระครูอะหยังตังในมันหยังเป๋น
องค์ขะลงอะ
องค์ขะลงเนี่ย
<laughs> องค์ขะลงอะ คือเพราะว่าอันทดลองมาหลายอย่าง ทั้งไม้เปิม เวลาตอกแล้วมันบ่ค่อยแหลว
ครับ
เฝ้ามันบ่แหลว เวลาเฮาจุดไปมันจะดิ้นเนาะ
ครับ
ก็เลยทดลองลองดู เอามาเจาะเจาะเป๋นองค์ขะลงนะ มีโก้งตังนอก ตังในองค์ขะลงนี่นะ
ครับ แม่น
พอดีมันจะได้ชอบเข้ากับไอ้วงของรอบในของกระป๋องด้วย
อ๋อ
มันจะได้บาลานซ์กั๋นเลย มันโก้ง โก้ง
โก้งไปต๋ามนั้นเลย ครับ
แล้วเฮาตอกเข้ารอบแก๋น
ครับ
มันก็ดี
ครับ
รอบแก๋นมันก็ดี แก๋นบอกไฟตังในนะ
อ๋อ
ทำหื้อเฝ้าได้แหลวละเอียด
ครับ
เวลาจุดขึ้นไป มันจะขึ้นนิ่ง ขึ้นเรียบลงเรียบ
อ๋อ มันได้ตังข้างตวย
ใจ้
เพราะว่ามันเป๋นโก้งแล้วองค์ขะลงเป๋นเจาะไปแล้วมันแน่นเลยเนาะ
ใจ้ ใจ้ แหลวตวยแน่นตวย
ครับ แล้วสลาบอกไฟท่านอื่นเปิ้นใจ๊สูตรนี้พ่องก่อ
ใจ้ ใจ้
อ๋อ
ใจ้ บ่าเดี่ยวใจ๊กั๋นอี้แบบนี้ส่วนมาก 80-90% ใจ๊แบบนี้หมดเลย
ต๋อนเนี้ยนะครับ
ต๋อนเนี้ย
ใจ๊สูตรเนี้ยนะ
เพราะว่าได้แป๋ง มีศาลาตังหลาย ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหัน แล้วขอทำหื้อปู๋จาไปใจ๊
ครับ
ตังสายตังเจียงฮายนี่เยอะ
ครับ
เยอะมากเลยตี้ปู๋จาไปนะ
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้ถ้าลูกศิษย์ลูกหาอยากปู๋จาไม้
ติดต่อตี้เซตของเจ้าป้อจักรคำได้เลย
เจ้าป้อจักรคำเลยเนาะ
มีทุกอย่าง
เบอร์โทรศัพท์นี่ครับ
084 047 7537
ครับ
แซดก็คือเจ้าพ่อจักรคำ
เจ้าพ่อจักรคำไปเลยนะครับ ต๋ามนี้เลยนะครับ
ทักเข้ามาได้แถวนี้เลย มีทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะครับ
เกี่ยวกับ
อยากได้ความฮู้เรื่องหยัง
ได้ ได้ ปรึกษาได้
ปรึกษาได้
ได้
ครับ โอ้ วันนี้ได้ความฮู้แล้ว เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปแอ่ววัด
ได้
ของท่านพระครู
วัดก็เป๋นวัดเจ้าสร้างนะเจ้าผู้ครองนครลำพูนเป๋นคนสร้าง
ครับ อ๋อ จื้อวัด
จักรคำพิมุข
จักรคำพิมุขนี่นะครับ อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอะ ครับ เลยโรงพยาบาลไปหน่อยเดียว
อ๋อ
หน่วยเดียว
ผมนี่เกยก๋ายอยู่ เกยก๋ายอยู่ แต่บ่ได้เข้าไป กะนี่เดี๋ยวผม
แวบเข้าไปได้
จะขอแวบไปก่อนนะครับ
ไปแอ่วไปดู
ครับ แล้วจะไปขอความฮู้
ได้
ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ
ได้ ได้ ได้
เอาละครับ วันนี้ผมต้องกราบขอบคุณท่านพระครู
เจริญพร
เบอร์ 60 โอ้โห <laughs> โอ้ 61 เอาละครับ จาวหมู่จาวจุมเหย
ทุกค่ายทุกคณะเนาะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอ
อันนี้นะครับ เป๋นลานตี้เปิ้นจิบอกไฟกั๋นเน่อ อันนี้ศาลาบอกไฟ ได้ยินว่าลุกตังเจียงฮายมาก็มีกะ สวัสดีครับ ไหนศาลาลุกเจียงฮายมา มา อันนี้ศาลา ใผเป๋นหัวหน้าค่าย หัวหน้าค่ายจื้อหยังครับ
จื้อแบงค์ครับ
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ อันนี้ลุกไหนมา
ลุกแม่ลาวครับ
สำหรับท่านที่ยัง
เสียบก่อน เสียบกำ
มาลงเส้นแล้วเนาะ
ลุกแม่ลาวนี่อำเภอเจียงฮาย
ลงเส้นแล้ว
อำเภอแม่ลาว
อำเภอแม่ลาว
ครับ
ท่านใดที่เอาไปขุด
จังหวัดเจียงฮาย ไก๋ตี้สุดเลยเนาะ
ลงจื้อมาเลย
ไก๋กี่กิโลนี่
น่าจะพะเยาก็ไก๋ เฮาใก้ เฮาไก๋แล้ว 170 กว่ากิโล
170 ได้ยินว่ามาตั้งแต่เจ๊าเลยกะ
ครับ
แล้วแต่
แล้วกิ๋นข้าวแลงกั๋นหรือยังนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
ยกเบอร์ไปแล้ว
แล้วทีมงานมีใผพ่องอ้อ อันนี้จื้อหยัง
จื้อตี๋ครับ
สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้
มาสองคน
ครับ
โอ้โห วันนี้มีปี้น้องเจียงฮาย บัลลังก์เอารางวัลปิ๊กอีกอะ
สมพรปากครับ
อันนี้คือ อันนี้เรียบร้อยเลยเตอเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขุดไว้กี่หลุมนี่
สี่บอกครับ
วันนี้มีสี่บอก อ๋อ สี่บอก สี่บอกตวยกั๋นเนาะ
ครับ
สี่บอก อันนี้ขุดหมดเลย
ครับ นี่เก็บทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดครับ
วาง
ขุดเสร็จก็ทำความสะอาดนี่เนาะ ได้จะได้หมายไว้อ่ะ
เอาได้หมายไว้ครับ
เอาอย่างหมายไว้ว่าอันนี้ของ
เขียนจื้อติดหน้าบอกไฟไว้ครับ
วันนี้เขียนจื้อติดเลยเนาะ
ครับ เขียนจื้อติดไว้
อันนี้สี่ดอก อันนี้เปิ้นจะอยู่ตังนี้นะครับ ของปี้น้อง ได้เบอร์อย่างพุ้นเอาไว้นี่
ยังบ่ได้จับฉลากเลยครับ
ยังบ่ได้จับเลยเนาะ เอาละครับ เอาละครับ คือกำลังใจ๋ปี้น้องแม่ลาว จังหวัดเจียงฮายมาไก๋ขนาดเนอะ อ้าย
แบงค์ครับ
ไอ้แบงค์กับอ้าย
ตี๋ครับผม
ไอ้ตี๋ ครับผม ขอบคุณไอ้แบงค์ไอ้ตี๋สองคนนะครับ ขอให้ได้รางวัลที่ 1 เด้อ ขอบคุณครับ ครับ มา ขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้
วันที่ 22 เด้อ ศาลากติกาเหมือนเดิม
เอ๊ะ นี่ทีมงานอย่างฮะเนี่ย ไอ้ปอ สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานมากี่บอกนี่
พิมพ์
สามบอกครับ สามบอก ตะกี้หันกำรถในรถมาสามบอกด้วยกั๋น สนามนี้จะเอารางวัลตี้ 1 ก่อนี่
บ่ฮู้นะครับ เอามาลองครับ เอามาลอง
เอามาลองสูตรเนาะ
บ่เกยแป๋งนะครับ
คนกั๋น
แม่กั๋น
ห้าคน ต๋อนนี้เนาะ
ครับ
ไอ้สลาบอลโพธิ์ดำนะครับ ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้า ให้ได้รอกั๋น ลงในกลุ่มหนึ่ง นี่ก็ได้รับความ
อันนี้สลาทีมไหนครับ ก่ำลังกองนี่
ด้วยกั๋นนะครับ ด้วยกั๋นนะครับ
โอ้ เหมือนกั๋น คือเอาโป๊ะเพื่อปื้นเนาะ มีก๋ำลังใจ๋มือ โอเค โอเค ต่อไป อันนี้เปิ้นตอกเรียบร้อย
แล้ว
อันนี้ทีมหยังครับ
ฮะ
ทีมหลวงพี่ โอ้ ทีมหยังครับ
ทีมหลวงพี่ครับ
ทีมหลวงพี่
ครับ
มากี่บอกนี่
มาได้สามบอกครับ
หลายบอกเนาะ
สามบอกครับ
สามบอก กะเอารางวัลปิ๊กกะ
กะว่าเอา 1-2 นี่เนาะเนี่ย
1-2 เนาะ ครับ สามปันหื้อคนอื่นเนาะ
ครับ
โอ้ มั่นใจ๋ขนาดนี้
ครับผม
เปิ้นต้องผ่อเบอร์ยังฮู้เตื้อเนาะ
ยังบ่ฮู้เตื้อครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือตี้เปิ้นชี้กั๋นเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหมวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ไหน
อ๋อ ฝังเรียบร้อยแล้ว สามบอกนะครับ
กำไมค์ก่อน
ฮะ
กำไมค์ก่อน
กำไมค์
วันนี้ทีมหยัง
ทีมงานวัยรุ่นพาราไดซ์
ทีมงานวัยรุ่น
พาราไดซ์ครับ
พาราไดซ์อยู่ตังไหนนี่
อยู่เจียงคานครับ
จ้างก๋าน จ้างก๋านมีตี้จี๊ดตวยเนาะ
บ้านผมเขาได้อยู่สะเมิงครับ
อยู่สะเมิง ปุ้นหวอ สะเมิง มาอยู่นี่บ่ได้เนาะ
ครับผม
วันนี้เอามากี่กระบอก
มาส่งเข้าประกวดสามกระบอกครับ
สามกระบอกโอ้
ครับผม
ขอให้ได้รางวัลนะครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
หมายปล่อยไว้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
กลุ่มบั้งไฟนี่มันเป็น
เอาละครับ นี่ เฮาต้องถามทีมนี่ก่อน
บั้งไฟนี่คือมัน
สวัสดีครับป๋า
ความจริงแล้ว
ครับ
ป๋ามาจากทีมหยังครับ
อากาศ
อ๋อ เพชรแม่วางครับ
แม่วาง แม่วางส่งเข้ากี่บอก
สองบอกครับ
สองบอก เนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีครับป้อครับ
โอ้ สวัสดีครับ
อันนี้สูตรแม่วางเนาะ
ครับผม โอ้ สูตรของแม่วางครับ
สูตรของดีแม่วางเนอะ แม่วางเปิ้นนอกจากจะของดีนักแล้ว สาวก็ยังงามเนาะ บอกไฟยังเด็ดเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
กำลังต่อกั๋นนี่ทีมอยู่นี่
ครับ อันนี้ลุกละปูนมาครับผม
ลุกละปูนมา ปูนอำเภอหยัง
ไอ้บ้านบะเขือแจ้ครับ
บ้านบะเขือแจ้
บ้านเขือแจ้ครับผม
เขือแจ้นี่ปูนอู่ยองเหรอ
แม่นละ เพชรเมืองยองครับ
โอ้ เขตเมืองยองเลยเนาะ
เพชรเมืองยอง
เพชรเมืองยอง
ครับ
โอ้ แม่นละครับ บอกไฟดอกนี่บอกหลวง
ครับ แม่นละครับ
บอกหลวงขนาด เอามากี่บอก
เอามาสามบอกครับ
สามบอกเนาะ
ครับ
อันเนี้ยเนาะ
ครับ
โอ้ เพชรเมืองยอง
อันนี้เพชรเมืองยองครับ
เพชรเมืองยอง
นำทีมโดยเณรอาร์มนี่เนาะ
เณรอาร์มเนอะ
อาร์มครับ
นี่ เณรอาร์มนำทีม ส่วนมากมาจากวัดวาเนาะ
แม่นละครับ
สูตรบอกไฟนี่ก็มาจากวัดเนาะ
ครับผม
เพราะนั้นบ่แปลกเลยตี้ว่าเณรบ้านเฮาเนี่ยจึงยังเล่นบอกไฟเนาะ
แต่ครับ
เขาว่าสูตร
มันเดี๋ยวนี้มันจะมีละ ฮีตฮอยเฮามันจะ
ครับ
หายแล้วครับ
แม่นอาจจะหายไปแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ย ต้องกราบขอบคุณเณรนักๆ ตี้ฮักษาอนุรักษ์ไว้เนอะ
ครับ
เอาละครับ กำลังใจนะครับ อ๋อ มาจากละปูน แล้วอันนี้ทีมนี่มาจากไหนครับ
ตองครับผม
จันฉายครับ
จันฉาย
เชียงใหม่ครับ
เอามากี่บอก
แม่กันนี่ผมมีมาบอกกันหมู่เดียว หมู่ใหญ่ได้
นี่นะ
ครับ
อ๋อ
สาม สี่ ถึงหมดห้ากระบอกครับ
เนาะ โอ้ ตอนนี้หมายไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้เอาจากตี้ไหนนะครับ
อ๋อ สันป่าตองครับ
สันป่าตองส่งขวด ครับ โอ้ เอามากี่บอก สี่บอกเกิ่ง โอ้ เด็ด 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 อันนี้หมายขวยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
คาดว่าเดี๋ยวนี้จะแสดงฝีมือแล้วครับ <laughs> กราบนมัสการนักๆ ครับผม โอ้ อันนี้เปิ้นบางจุดมันก็แปลก สวัสดีครับ ครับ <laughs> อ้าว แล้วลุงหนานไปไหน ละปี ป้ามากี่บอก
มาสอง
มาสอง
พูดแหมสอง
พูดแหมสอง เป้ามาสองทีมกะ ครับ โอ้ อันนี้สูตรเมืองป้าวเนาะ
สูตรเมืองป้าว
อันนี้ต้องสูตรเมืองป้าว
เดี๋ยววันที่ 19 ไปเจอกันปุ้น
ที่ไหนครับ
เตี้ย บอกไฟหมื่น
อ๋อ บอกไฟหมื่นตี้ปุ้นนะเนาะ แม่เตี้ยเนาะ ครับผม นี่เหรอ <laughs> สูตรเมืองป้าวมื้อนี้นะ เจ้าป้อเมืองป้าวมื้อนี้เลย แล้วอันนี้ทีมนี่มาจากไหนครับ
โอ้ วัยรุ่นบ้านบอนครับ
ห้วยบอนเนี่ยเหรอ
เออ บ้านบอนเมืองป้าวนะครับ
บ้านบอนเมืองป้าวเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ คืนนี้นอนนี่ก่อ
เออ ปิ๊กบ้านวะครับ
ปิ๊กบ้านเนาะ ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน วัยรุ่นบ้านบอนเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ
ทีมงานวัยรุ่นบ้านบอน
โอ้ มาลงมาไล่เปิ้นเอาแต๊เลย พี่น้องเมืองป้าวนี่นะ
ช่วยกันครับ
สู้ๆ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> เอาแต๊เอาว่าเนอะ วันนี้เอามากี่กระบอกครับ
มาสี่
สี่กระบอก
ยายยังมาอยู่ครับ
เมียดายังมาอยู่ ยายดายังมาอยู่ มีไหนยายมาก่อ
นี่นะ เออ
ใครเป็นคนตั้ง หลานมา แล้วยายจื้อยายหยัง
ยายอ่อนครับ
ยายอ่อน ยายสวกกั๋นนะตี้อะ
แต่ก่อนบ่สวกครับ บ่าเดี่ยวบ่สวกครับ
บ่สวกแล้วก็ล่น บ่สมัยละอ่อนนี่ล่น ล่นกิ้นๆ เนี่ย
แต่ก่อนบอกไฟบ่ดี บ่าเดี่ยวไฟดีขึ้นไปแล้วครับ
<laughs> ยายดา อันนี้คือทีมยายดาอยู่ สารภี
จากจอมตอง
จอมตอง อ๋อ จอมตองเนาะ ครับ ยายดามาจากจอมตองเนาะ
ครับ
ครับ ป้อหลวงตันเนาะ โอ้ย ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ทีมยายดายังมาอยู่ อยู่ เมียมาเตื้อ อันนี้คือบรรยากาศ พี่น้องศาลาบอกไฟเปิ้นก่ำลัง ครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมเหย วันนี้ วัดใหม่ชัยมงคล หรือห้วยบอน ตี้อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เบอร์ 64 ได้ 20 คะแนนของไอ้บอน
20 คะแนนครับ ต่อไป 70 นะครับ
เบอร์ 70 73 74 อันนี้บอกไฟเบอร์ 70 75 จากทีมอำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย เป็นบอกสุดท้ายของ สลาจากเชียงรายนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องสลาเชียงราย โอ้เกือบ ต่อไปนี้เป็นเบอร์สุดท้ายของสนามวัด ใหม่มงคลชัย ห้วยบอน ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุของวัดห้วยบอนในปีนี้นะครับ มีการ แข่งบอกไฟดอกกัน มาดูบอกสุดท้าย ครับ โอ้ <laughs> 20 คะแนนครับ นี่ครับ อันนี้ก็คณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่ หนานแบ้งกำลังรวบรวมคะแนนอยู่ ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนอันดับหนึ่งนี่ บอกที่หนึ่ง เบอร์ 55 รางวัลที่ 2 เบอร์ 63 เบอร์รางวัลที่ 3 เบอร์ 31 เบอร์รางชมเชยอันดับ 1 30 เบอร์ 32 ชมเชยอันดับ 2 65 นะครับ 87 86 85 84 แล้วก็ 84 พร้อมกัน ขอบคุณหนานแบ่ง <laughs> ขอบคุณ พระอธิการนะครับ เจ้าอาวาสนักๆเลยนะครับ ขอบคุณที่จัดการแข่งขันวันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ ครับผม นี่รางวัลที่ 3
เบอร์ 31 85 คะแนนเด้อ รางวัลที่ 2 เบอร์ 63 86 คะแนน รางวัลที่ 2
นี่รางวัลที่ 2
86 คะแนนเบอร์ 63
รางวัลที่ 2
ต่อไปรางวัลที่ 1ครับเบอร์ 55เด้อ87 คะแนนเจ้าเดิมทีมเดิม แชมป์เก่าเด้อพี่น้องสารปี
สารภีแชมป์เก่าอะ
มาตวยนะครับ เป็นแชมป์เมื่อวันที่ 30 มีนาก็ค่ายเนี่ยครับเนาะ สนามนี้ แล้วก็วันที่ 23 ทีมงานป่าไม้แดงกับค่ายนี้ครับ ได้ที่ 1 วันนี้ก็ได้ทำละเนาะ รางวัลชมเชยสองรางวัลครับ เบอร์ 32 และเบอร์ 65 ครับ ฮับติดตุ๊ลุงเลย ครับ ติดตุ๊ลุง
รางวัลชมเชยนะครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้องสล่า มันขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยตวยเนาะ ครับ โอ้ สองรางวัลนะฮะ
เรียบร้อยนะครับ รางวัลชมเชย ขอบคุณครับผม
ไปป่าไม้แดงเมื่อก่อนได้
เอาละครับ การแข่งขันบอกไฟดอกสเปรย์ตี้วัดใหม่มงคลชัย ห้วยบอน ก็มีแต่อี้ก่อนนะครับผม
มาเป็นคนไลฟ์สดครับ ขาดตกบกพร่องกันจะใดก็ขอสุมาอภัยกับพี่น้องเจ้าสล่าบอกไฟทุกค่ายทุกคณะเนาะ